ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาดสามพระยานะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเราก็จะถึงหาดสามพระยาแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับ เลี้ยวซ้ายเราก็จะถึงหาดสามพระยาแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ไปกันครับ โอเคนะฮะ โปรดชำระค่า ธรรมเนียมนะครับ แวะก่อนนะครับ ตรงนี้ร้านค้าสวัสดิการนะครับ เขาแนะนำกันว่าร้านที่นี่อาหารอร่อยนะฮะ เดี๋ยวไว้มาลองนะครับ เรากำลังเข้ามาด้านในนะครับ ด้านขวาจะเป็น ที่กางเต็นท์นะครับ ส่วนเขาบอกว่าของเราเป็นรถน่าจะจอดด้านซ้ายเป็นอาคาร เพื่อไม่ให้ไปรวมกันกับทางกางเต็นท์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูว่าว่าจอดตรงไหน เดี๋ยวเราเราขับเลยไปดูก่อนฮะ ขับเลยไปก่อน ด้านซ้ายจะเป็นบ้านพักนะครับ ด้านในสุดก็จะมี พวกชาวบ้านเขาเอาเรือมา จอด อยู่แถวนี้นะฮะ ครับเป็นที่ ที่สำหรับ จอดเรือชาวบ้านนะฮะ เนี่ยเราจะกลับรถตรงนี้ เราเข้าไปสุดแล้วนะครับ แล้วนี่เรากำลังออกมาด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันนะ พี่ก็บอกว่าให้จอดทางด้านขวาฮะ ทางด้านห้องน้ำ เพราะด้านซ้ายจะเป็นด้านซ้ายมือแล้วนี่จะเป็นที่กางเต็นท์ของพวกแคมปิ้งนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ หาดสามพระยาแล้วนะครับ จังหวัดประจวบครับ เนี่ย เรามาจอดพักกันคืนนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะนั่งตรงนี้จอดตรงนี้ถาวรเลยหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ครับแดดมันแรงฮะเลยต้องมาจอดหลบตรงนี้อยู่ มาจอดใต้ต้นไม้นะครับ นี่ฮะ ใกล้กับบ้านพัก เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเป็นรถบ้าน เขาจะให้เราจอดด้านด้าน ฝั่งที่เป็นตัวอาคาร บ้านพักนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะไม่มีพื้นที่ ในการเอารถไปจอดฮะเพราะถนนมันแคบ นะเราเลยมาจอดกันบริเวณนี้นะครับเนี่ย นี่มาจอด แอบแดดก่อนนะเพราะมันร้อน เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสามนะครับ เราก็เลยจอดแอบก่อนใกล้ๆกับ บ้านพักฮะ เดี๋ยวพอตกค่ำเดี๋ยวเราดูอีกทีว่าเราจะขยับไปจอดตรงไหน ให้ใกล้ทะเล ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราก็มองเห็นทะเลนะครับเนี่ย เหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ครับที่จอดของเรา คือบริเวณนี้นะฮะ จอดหลบแดดก่อนนะครับ ลานกลางเต็นท์ก็จะอยู่ประมาณตรงโซนทางฝั่ง ทางด้านทะเลนะเนี่ย มีนักท่องเที่ยวมาประมาณสองกลุ่มนะ มากางเต็นท์อยู่นะ นี่ครับ เราเดินให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆค่อยว่าอีกที นะฮะ นะครับ เมื่อกี้เราขับเข้ามาทางนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายมาฮะ แล้วเรามาจอดอยู่ตรงนี้ นะครับ จุดที่เราจอดนะครับ ก็ขยับมาด้านซ้ายก็จะเป็น จุดของห้องน้ำ ซึ่งตรงบริเวณนี้ ห้องน้ำที่เขาทำใหม่นะครับ มีแยกชายหญิง เดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะ มีห้องน้ำสำหรับคนพิการด้วยนะครับบริเวณนี้ สำหรับคนพิการด้วยนะครับในนี้ สามารถมาใช้ได้นะ นะ ผู้พิการหรือผู้มีผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้นะครับ โซนล้างหน้า ครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ แล้วก็ ด้านใน ด้านในนะฮะ นี้ห้องอาบน้ำฮะ แล้วก็ ห้องส้วมนะฮะเป็นชักโครก นะครับ หนึ่งสอง และสาม มีนั่งยอง นะฮะชักโครกสองนั่งยองหนึ่งนะครับแล้วก็มีโถฉี่ สามนะฮะสะอาดมากครับ ที่นี่ถือว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่เอ่อเป็น มีห้องน้ำที่ ถือว่าสะอาดมากๆครับ แล้วมีห้องอาบน้ำ สามห้องนะครับ หนึ่งสองแล้วก็สามห้องนี้ หมดสามห้องอะสะอาดครับ สะอาดมากๆเลยฮะ ออกมาจากห้องน้ำก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆเลยนะ นู่นฮะ เป็นจุดซักล้าง บริเวณนี้ฮะ ใกล้ๆเราเลยครับสะดวก เมื่อกี้เราเข้ามาเสียค่า เข้านะ คนละสี่สิบบาทนะครับ ส่วนค่าพักเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาเก็บในพื้นที่ฮะ เขาจะมาเก็บถึงที่จุดที่เรานอน นะ นี่ครับให้ดูบ้านพัก บ้านพัก มันจะมีสองหลังนะครับ โพทะเล สามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่หนึ่งหลังจะมีสี่ห้องนะครับเนี่ย หนึ่งหลังจะมีสี่ห้องที่นี่จะมีอยู่สองหลังนะครับ ส่วนนู้นอีกหลังนึงฮะ ไม่แน่ใจน่าจะมี นักท่องเที่ยวมาพัก เหมือนกันนะทรงเดียวกัน นี่นะครับ เราเปลี่ยนพื้นที่จอดนะ มาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ตรงนู้นพอดีมี นักท่องเที่ยวเข้ามาจองบ้านพัก แล้วก็มาพักเราเลยต้องเปลี่ยนพื้นที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะบรรยากาศก็ สบายฮะเห็นทะเลได้ชัดเจน สบายชิวๆเลยฮะ ตอนนี้มี กลุ่มนักท่องเที่ยวอยู่ กางเต็นท์อยู่สอง สองเต็นท์ฮะตอนนี้ นี่ครับ หนึ่งเต็นท์ สองเต็นท์ครับ ในบริเวณที่เป็นพื้นที่กางเต็นท์นี่ถ้าเป็นรถบ้าน ก็ไม่สามารถจอด จอดนอนได้นะเพราะว่าพื้นที่มันแคบถ้าเป็นรถบ้าน ก็จะจอดได้บริเวณทางฝั่งที่เป็นบ้านพักฮะก็คือฝั่งบริเวณนี้ นี่ครับ เนี่ยจอดอยู่ตรงนู้นครับ วันนี้คลื่นลมแรงนะครับ คลื่นซัด ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่มันค่อนข้างดำ นะมันจะออกดำๆหน่อย แต่ก็มีนักท่องเที่ยว มาทานอาหารแล้วก็ มานั่งเล่นกันนะ ก็เล่นน้ำเนี่ย ซึ่งวันนี้ เจ้าหน้าที่ปักธงแดง นั่นหมายความว่า คลื่นลมแรง ให้ระวัง นะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ พื้นที่ ลานกางเต็นท์ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่ส่วนระดับรถนอน ก็จะมีพื้นที่ อยู่ทางด้านฝั่งอาคาร ก็ สามารถจอดได้หลายคันนะ แต่ถ้าเป็นบริเวณพื้นที่ที่เป็น บ้านพักเนี่ย เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะฮะว่ารถบ้านที่มาก็ต้องอาจจะขยับไปอยู่แถวแถวทางฝั่งหน้าห้องน้ำนะครับนู้นฮะ ทางฝั่งนู้นฝั่งที่เราจอดอยู่นะ นะ ส่วนทางฝั่งนี้ ก็จะเป็น จุดที่ ชาวบ้าน เป็นเรือของชาวบ้านนะ ที่หาปลามาจอดหลบ ลมหลบคลื่นบริเวณนี้ฮะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มานะครับ หาดสามพระยา ส่วนใหญ่จะไปจอดอยู่ที่วนกร นะแต่ช่วงนี้วนกร ปิดนะครับ จะเปิดอีกทีก็คือหนึ่งธันวา เพราะหาดวนกรเขาจะปิดทุกๆพฤศจิกานะฮะทุกๆเดือน อ่าปีนึงเขาจะปิดหนึ่งครั้งฮะเดือนพฤศจิกา เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำ ทะเลก็จะไม่ค่อยใสฮะจะขุ่นๆหน่อยเพราะเนื่องจากมีคลื่นลมแรง นี่ฮะ เราไปจุดจอดนอนของเราดีกว่า ครับ วันนี้เราทำเมนูข้าวผัดพริกหวาน แล้วก็มีหมู
อืมแล้วก็มีไข่เจียว
ครับ แล้วก็มีไข่เจียวครับเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันริมทะเลครับ โอเคครับคุณนายจัดการแล้วฮะให้คุณนายดำเนินการไปก่อนเลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับเย็นนี้ นี่ครับเมนูมื้อเย็นวันนี้นะฮะ ผัดพริกหยวกครับหมูหอมใหญ่ พริกหยวกแล้วก็หมูนะครับผัดน้ำนะฮะ เมนูสุขภาพครับแล้วก็ไข่เจียวหมูหอมนะฮะ นี่ฮะเมนูง่ายๆ กับบรรยากาศ นี่ฮะ ริมทะเล แค่นี้ก็มีความสุขของเราแล้วครับมาทานอาหารมื้อเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วนะฮะ ที่หาดสามพระยานะฮะ บรรยากาศก็เริ่ม มืด นะ สรุปแล้วตอนนี้มี คนกางเต็นท์อยู่สองหลังนะฮะส่วนเราก็คือจอดอยู่บริเวณนี้ฮะ นี่ครับ บรรยากาศบรรยากาศยามค่ำคืนที่หาดสามพระยานะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะ ใครต้องการความสงบก็สามารถที่จะมา แวะพักได้นะครับที่นี่สงบเงียบฮะ เป็นหาดเล็กๆแต่ก็สงบสำหรับคนที่ต้องการรักสงบนะฮะ ที่นอนของเราคืนนี้ครับที่หาดสามพระยานะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายนอกกันนะครับ นี่ฮะโอ้โห แสงทอง แถวขอบขอบ ทะเลฮะสวยงามมากฮะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับ ดูบรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวฮะ ฟ้าบ โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยฮะช่วงเช้าฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพให้ทุกท่านได้ชมดีกว่าฮะ บรรยากาศ หกโมงเช้า ที่หาดสามพระยานะครับ นี่ฮะ โอ้น้ำทะเลขึ้นมาเยอะเลยนะครับ พาไปชมทะเลยามเช้ากันฮะ แสงสวยงามมากครับช่วงเช้า น้ำทะเลขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ นี่ครับ ใกล้ๆกับเต็นท์นักท่องเที่ยวเลยฮะ คลื่นเยอะมากเลยฮะ แล้วก็น้ำขึ้นมาสูงด้วยนะครับ พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นนะ แสงเราก็จะได้เห็นแสงสีทองขอบขอบทะเลฮะเนี่ยสวยงามมากครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีนะครับ เราปักหลักกันอยู่ที่ หาดสามพระยานะครับ เมื่อคืนนี้นอนอากาศเย็นสบายมากครับ เนี่ย เช้านี้คุณนายก็ทำอาหารเช้า กาแฟโอวัลตินยามเช้ากันครับ เราจอดกันอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ ของ หาดสามพระยาเลยนะฮะ ใกล้สะดวก นี่คือบรรยากาศ รอบๆ หาดสามพระยาเช้านี้นะครับ แสงพระอาทิตย์ เริ่ม สาดส่องมายัง ทะเลแล้วนะครับอากาศกำลังสวยงามเลยฮะ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า แสงทองสวยมากฮะ คุณนายกำลังแหย่รังมดแดงฮะ คุณนายทำอะไรอ่ะ
มดมันเยอะแล้วก็ไม้นี่มันตำขา
มันขึ้นตามไม้ อ๋อไม้ตำขา เดี๋ยวเราดูภายในรถนะ
แต่ไปนั่งกิน
ตัวลิ้นเยอะ เยอะมากเมื่อกี้นั่งมามันมาเป็นขโยงเลย นี่ครับภายในรถ เมื่อคืนเรานอนกัน อย่างนี้นะฮะ เปิดให้ดู ด้านนอกนะครับบรรยากาศที่เรานอน นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณฟินๆประมาณนี้นะ ผมจะพามาชม บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็น ป้ายเช็คอิน หาดสามพระยานะครับนี่ฮะ แสงเงานะ นี่ครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะฮะ เราขอไปดูด้านหลัง ด้านหลังมีป้ายด้วยไหม โอเคด้านหลังมีฮะเขาทำสองด้านนะ สามารถถ่ายภาพได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ บรรยากาศยามเช้า นักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์ก็เริ่มที่จะตื่นแล้ว อากาศ ค่อนข้างเย็นสบายเลยฮะมีลมพัด บริเวณนี้สามารถที่จะจอด รถนอนได้ประมาณสัก สามสี่คันนะหน้าห้องน้ำด้านซ้ายมือนะแต่ด้านขวานี้ไม่สามารถจอดได้ เพราะว่าพื้นที่ในการจอดไม่มีนะ กาแฟยามเช้าก่อนนะคุณนายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตทานกาแฟยามเช้าก่อนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศยามเช้า ด้านนอกหาดสามพระยาฮะ เรากำลังเดินทางกลับครับบรรยากาศสวยงามมากฮะ นี่ฮะ ชมวิวเขาแดง อ๋อทางขวาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีไอ้จอด้วย ไอ้จอ เดินอยู่ตัวเดียว อ๋อมีตัวทางขวา นี่จุดชมวิวเขาแดงนะครับ มันต้องปีนขึ้นไปบนเขานะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ถนัดนะครับ นี่ฮะ
ปิดไม่ให้เข้า
มีเจ้าหน้าที่ ยามเช้าที่หาดสามพระยานะครับบรรยากาศดีมากเลยครับนี่ฮะเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดระนองนะครับ จบทริป แอวเหนือ ที่หาดสามพระยานะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าจะไปที่ไหนฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย